โอ้ย ลงไปใต้บาดาลกันดีกว่าพี่น้องนะ โนเนี่ย นี่คืออะไร เอ้า เปิดเงากลางวิชวลสูง สูง ฉากสูงสุด โอเค หมดจบไม่มีละ
法の裁きを受けたくなければ、法について知っておかないとなりません。
いざ。
やっぱりまだ開けてくれてたんだな。ナビアって本当にいい
ห้องนี้ยังว่างให้พวกเราอยู่แฮะ
やつだぜ。
ประธานอย่างเนียวนาเวียนี่คนดีจริงๆเลย
連続少女失踪事件も解決したし、
คดีการหายตัวไปเนี่ยก็คลี่คลายแล้วนะ
しばらくはオイラたちを狙おうとするやつなんていないはずだ。
คงไม่มีใครคิดจะหาเรื่องเราหรอกมั้ง
シルバの見張りがなくても安
ถึงไม่มีซิลเวอร์คอยเฝ้าอยู่ที่นี่พวกเราก็น่าจะพักผ่อนได้อย่างสบายใจละ
心して休めそうだぜ。いっそのこと、ここでしばらく休んでくのはどうだ？
พวกเราพักอยู่ที่นี่สักพักดีไหม
ほら、
ขนาดหุ่นจักรกลของฟอนเทนอะ
フォンテーヌの機械にだってチャージは必要だろ。
เอี่ยง ยังต้องคอยชาร์จพลังงานเป็นช่วงๆเลยนะ ถ้าอยากพักร้อนทำไมเราไม่เลือกวิวที่ดีกว่านี้อะ
うん？ここもいいと思うけど、
ที่นี่ก็ไม่เลวนะ
それに、オイラたちが居座れる拠点なんて
นั่นที่ปีหนพวกเรา จะมีที่ให้ปักหลักนี่นา
そうそうないぞ。
บอกความจริงมา
うい、うーん、わかったよ。
ก็ได้
そ、その、前に読んだ探偵小説の作者が新作を出すんだ。だから早くゲットして、どこかで読みたかったんだけど。
นักเขียนนิยายสืบสวนที่ฉันอ่านอยู่ก่อนหน้านี้กำลังจะออกเล่มใหม่นี่นา ฉันอยากจะซื้อมันทันทีที่วางขายอ่ะ แล้วก็หาสถานที่อ่านหนังสือจนจบเล่ม คราวนี้สปอยนะ
じゃあ決まりだな。
ตกลงตามนี้
早く部屋に戻って休もうぜ。
ไปรีบพักผ่อน
朝になったら小説を買うために並びに行くぞ。
พรุ่งนี้ยังต้องไปต่อแถวซื้อหนังสืออีกนะ ซื้อหนังสืออะไรวะ อ่ะ แล้วยังไงต่อ
今回はこんな内容
คิดไม่ถึงเลยว่าเล่มนี้จะมาแนวนี้นะเนี่ย
で来るなんてな。探偵小説だけど
ถึงจะขึ้นชื่อว่าเป็นนิยายสืบสวน
ドキュメンタリーっぽい感じもあって、
แต่ความรู้สึกเหมือนหนังสือสารคดียังไงก็ไม่รู้อ่ะ
これはこれで悪くなかったぜ。
จอยก็สนุกดีเหมือนกันนะ เพิ่งอ่านจบปะเนี่ย
お、おいらはただお前よりちょっとばかし多めに寝てただけだぞ。
สักครู่นะครับ โอเค
あの
ขอโทษนะ
旅人さんとパイモンさんが滞在されている場所はこちらでしょうか。
ขอสอบถามหน่อยว่าที่นี่ใช่ที่พักของคุณลูมีนกับไพมอนไหมอ่ะ
あ、誰だ？見たことない顔だな。
พวกคุณเป็นใครยังไม่เคยเห็นหน้าเลยเนี่ย
あ、まさか、面倒事を持ってきたわけじゃないよな。
นี่คงไม่ได้มาหาเรื่องพวกเราใช่ไหมเนี่ยฮะ
どうやら間違いないようですね。
ดูท่าจะมาถูกทางแล้วสินะ
金髪の旅人さんによくしゃべる妖精さん。
นักเดินทางผมบอลกับพูดน้อยจอมพูดมาก
スピナディロースラーに情報を聞いて正解でした。
ตัดสินใจถูกจริงๆที่เลือกองค์กรกุหลาบที่เลือกถามองค์กรกุหลาบน้ำ
よ、よくしゃべる？うん、おいら、
พูดมากเหรอ
これでもだいぶ抑えてるんだぞ。
ฉันหวังจะเรียบร้อยสงวนท่าทีมาโดยตลอดเถอะ
お会いできて光栄です。私はパレメルモニアから来たのですが、
เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะ ฉันมาจากพระราชวังมาโมเนีย
ヌビレット様がお二人にお会いしたいそうです。
ท่านเนเวเลตอยากเจอพวกคุณอ่ะ
何でも重要なことについて相談したいとか。
โดยถ้าจะมีเรื่องสำคัญอยากหารือด้วยนะ
ヌビレットがか？
เป็นเรื่องเนี้ยสิ เนเวเลต
この前結構話したけどな。
คราวก่อนเจอก็คุยกันเยอะอยู่นะ เขาอยากจะคุยกับพวกเราอีกเหรอ
もしかしてまた最近何かあったのか？
หรือว่าช่วงนี้เกิดอะไรขึ้น
詳細は私も存じ上げないのです。
ไม่ทราบค่ะเชิญทั้งสองท่านไปที่วังเลยค่ะแล้วก็ไปถามกันเองเนาะ
どうかパレメルモニアまでお越し。
ええ、なんだか嫌な予感がするぜ。
โอเค แต่ลางสังหรณ์ไม่ค่อยดี
それでは情報をお届けする役目は果たしましたので、
ถ้าแจ้งข่าวเรียบร้อยแล้วงั้นก็ขอตัวกลับ
これにて失礼いたします。
おう、
ก่อนนะครับ บ๊ายบาย
ここ数日ずっと引きこもってたから、準備とか片付けを済ませてから向かうぜ。
เดี๋ยวพวกเราอยู่ในห้องกันมาตั้งหลายวันแล้วอะ ไว้เตรียมตัวเก็บของเสร็จแล้วเดี๋ยวตามมาเด้อ ไพมันเป็นคนอีสาน มุ่งสู่ดวงดาวใต้สมุทร เอาละ quest สี่จุดหนึ่ง เอาเอาปะล่ะ มึงเอาปะล่ะ มึงเอาปะล่ะ เห่าไหม เห่าทำไม พระราชวังเมอร์โมเนียวาบจ้ะ เจ้ย โอ้ เล่นในคอมฟินกว่าเล่นในโทรศัพท์เยอะ สิ่งประตู <laughs> วาร์ปขยักขย่อนจังวะ เดี๋ยวไปเล่น คุยกันหน่อยดิมีอะไร หน่วงสะบัดเลย คอมยิ่งกากๆอยู่ คอมยิ่งช้าอยู่
ヌビレット、来たぜ。
เนเวอเรสพอเรามาละ
オイラたちに何の用だ？
พวกคุณเรียกเรามามีอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ เปิดแท็กไมค์แล้วใช่ไหม โอเค
ん？ずっと微動だにしてなかったけど、
เมื่อกี้คุณยืนนิ่งอยู่นั่นอ่ะ
ぼーっとしてたのか？
กำลังเหม่อเหรอ
それとも何か考え事か？
หรือกำลังคิดอะไรอยู่กันแน่
ああ。
อืม
君たちをここへ呼ぶよう手配したはいいが、これから話すことについては、
ฉันเป็นคนส่งคำเชิญไปหาพวกคุณก็จริงนะ
まだ少々ためらっているのだ。
แต่ฉันก็ยังลังเลที่จะพูดเรื่องต่อจากนี้อยู่ดีอะ
もうこうして来ちゃったんだし、遠慮しないでいいって。
ยังไงก็มาถึงแล้วว่าพูดมาเถอะนา
どうせオイラたちにお使いをさせたい
ฉันเดาว่าคุณคงอยากจะใช้งานพวกเราใช่ไหมล่ะ
とかだろ。
確かに、君たちに任せたい用事がある。
ก็มีเรื่องที่อยากจะไหว้วานพวกคุณจริงๆอะ
だが、まずは事の詳細を聞いてから、
แต่ว่า ไว้ฉันบอกรายละเอียดทั้งหมดแล้ว
引き受けるかどうかを判断してくれ。
พวกคุณค่อยตัดสินใจต่อแล้วว่าจะรับงานไหม
事の経緯はこうだ。
เรื่องเป็นงี้ ก่อนหน้านี้ไม่นานในพระราชวังเมโมเนีย
状況は分かった。
ฉันก็เจอสถานการณ์ละ
とにかく、そのスネージナヤの高度、
สรุปก็คือผู้บริหารจากสเนชนายาที่มีฉายาว่าเดอะเนฟ
召使いという執行官が、君と外交的な面会をしたがっている。
คนนั้นน่ะ จะขอเข้าพบ ทางการทูตกับคุณถูกไหมล่ะ
そういうことだな。彼女はもともとフォンテーヌ人だと聞いている。
ฉันได้ยินมาว่าเธอเป็นชาวฟอนเทน
だがこのタイミングで突然
แต่การกลับมาที่ฟอนเทนอย่างกระทันหันในเวลานี้น่ะ
フォンテーヌにやってきた挙句、
แล้วขอเข้าพบปุบปับแบบนี้
唐突に面会をしようなどと。あくまで私の意見だが、
ฉันขอเสนออย่างจริงใจนะว่า
断ることを真剣に進める。
คุณควรจะปฏิเสธเธอไปโดยตรงนะ เอาแล้ว
彼女の目的は君も分かっているはずだ。
คุณก็น่าจะรู้จุดประสงค์ของเธอดีนี่
おそらく、先日のタルタリア殿の件と関係しているのだろう。
คงจะเกี่ยวกับเรื่องของชายเมื่อก่อนหน้านี้ละมั้ง
我々は自分たちの血で
พวกเราพิพากษาผู้บริหารของสเนชนายาในในศาลของตัวเอง
スネージナヤの執行官を裁いたのだ。そして未だ
แต่จนถึงวันนี้ก็ยังไม่มีรายงานอย่างละเอียดเกี่ยวกับคดีออกมา
詳細な報告は出していない。確かにこれはスネージナヤが我々に外交的な圧力をかける絶好のチャンスだと言える。
เป็นโอกาสดีที่สเนชนายาจะกดดันทางการทูต
思うに、合理的な説明の仕方と相応の対応策が決まるまでは、
ตราบใดยังหาคำอธิบายที่เหมาะสมและตกลงแผนรับมือกันไม่ได้
しばらく回避的な姿勢でいた方がいいだろう。
ฉันคิดว่าพวกเราควรที่จะหลบเลี่ยงไว้ก่อนนะ
いや、僕は
บอกไม่ใช่อย่างนั้นนะ
今回の面会は受け入れるべきだと思う。
เราคิดว่าเราควรจะตกลงตาม เราคิดว่าควรจะตกลงการขอเข้าพบครั้งนี้ต่างหากเรา
なぜ？
หืม
ほら、だってその、もともと筋を通していないのは僕たちの方だろ。面会を先延ばしにしたら問題がどんどん深刻になるんじゃないか。
คือว่า พวกเราเป็นฝ่ายผิดตั้งแต่แรกนะ ถ้ายังถ่วงเวลาไม่ยอมพบหน้าอีกปัญหาก็จะมีแต่รุนแรงยิ่งขึ้นใช่ไหมล่ะ
例えるならほら、友達同士で喧嘩した時に
ก็ก็ก็เหมือนกับเวลาที่เพื่อนทะเลาะกันน่ะ
会うことも話すこともお互い避け続けてたら、
ถ้าไม่มีใครมายอมมาเจอใครแล้วมาคุยกันต่อหน้าแล้วก็
そのまま友情が終わってしまう
มิตรภาพก็อาจจะจบลงแค่นี้ก็ได้นะ
なんてこともありえるだろう。
現状のフォンテーヌとスネージナへの外交関係は
ถึงความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างฟอนเทนกับสเนชนายาจะเป็นได้ด้วยดีตลอดมา
悪くないものだと言えるだろう。しかし、それはあくまでも
แต่มันก็แค่ดีแบบผิวเผินนะเนาะ
表面上の友好関係でしかない。
ไม่ได้ดีถึงขั้นเป็นเพื่อนอย่างที่คุณพูดหรอกนะ
友達と呼べるほどのものではないと思うが。
えーと、だからただの例えだよ、例え。
เราแค่ยกตัวอย่างนะ ยกตัวอย่างอะอยู่เนาะ
それに、今は情報さえ不十分なんだ。
ยิ่งไปกว่านั้น ในสถานการณ์ที่เตรียมตัวไม่พร้อมแบบนี้
直接話し合ったとしても、
จะคุยกันต่อหน้าก็จะกลายเป็นแตกหัก
仲直りどころか絶交になる可能性もある。
แทนที่จะเป็นคืนดีก็ได้นะ
うーん、いずれにしたってそこまで深く考えなくていいんじゃないかな。
เราคิดว่ายังไม่ต้องนึกถึงขนาดนั้นหรอกนะ
それに
อ้าว
面会の時は君もいるわけだろ。
ชิบหาย <laughs> เผลอกด spacebar อีกอย่างนะ
何かあったとしても
ตอนเข้าพบก็มีเจ้าอยู่ด้วยไม่ใช่หรือไง
君なら臨機応変に対応してくれるはずだ。
ถ้าเกิดอะไรขึ้นเจ้าต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้แน่นอน
法廷以外の場における人との交流は私の得意分野ではない。どうやら君はいささか
ต้องขอบอกไว้ก่อนว่าเมื่ออยู่นอกศาลการพูดคุยสนทนากับผู้อื่นไม่ใช่เรื่องที่ฉันถนัดนะ
私を過大評価しているようだ。
คุณต้องคุณประเมินฉันสูงเกินไปแล้ว
それに、私も面会に参加するなど
สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือ
一言も言っていないが。
ฉันรับปากเมื่อไหร่ว่าจะเข้าร่วมการพบปะกับคุณนะ
えー、こ、
ฮะ
来ないのか。いやいや、ダメダメダメ。
เจ้าจะไม่มาด้วยเหรอ
一人でなんか行くもんか。
ไม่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 แบบนี้ไม่ได้นะ
一緒に来てもらうぞ。
เราจะไปคนเดียวไม่ได้เจ้าจะต้องไปกับเราสิ
絶対に君も連れて行くからな。
フリーナ殿、
คุณฟูริน่า
よもやこの件について
หรือว่ามีเรื่องอะไรที่ฉันยังไม่ได้รู้เกี่ยวกับการพบปะครั้งนี้ฮะ
私に言えない事情があるわけではあるまいな。
な、ないない。ほら、
ไม่ไม่มีหรอก
僕って
เจ้าดูสิ
フォンテーヌの水神様で、
เราเป็นท่านเทพแห่งน้ำของฟอนเทนนะ
魔人名はフォカロルス。
เทพอสูรโฟคารอสอะ
人々に愛され尊敬される正義の神なわけだろ。
เทพเจ้าแห่งความยุติธรรมผู้เป็นที่รักและเคารพของทุกคนนี่อย่าเพ้อเจ้อมึงอะ
だからこの件は
กูก็อยากจะกดตู้หน้ามึงหรอกเห็นมึงเป็นประโยชน์เทพน้ำเนี่ย
ただ単に僕がそういう方向に進展させたいってだけで。とにかく深く考えないでくれ。今面会の手配をしてくるから。
นั้นเราก็แค่หวังให้เรื่องมันดำเนินมาทางนี้เฉยอย่าคิดมากเลย เดี๋ยวเราจะไปบอกให้ผู้จัดการ ให้คนจัดการเรื่องการเข้าพบปะเดี๋ยวนี้แหละ <coughs> เออ มา The Nep เฮ้ย
確かに外交的な面会とも言えるけれど、
เอาแล้ว ถึงจะบอกว่าเป็นการเข้าพบทางการทูต
私は今日の面会をただのお茶会だと思っている。
แต่ฉันอยากจะบอกว่าการพบกันของเราในวันนี้ เป็นงานเลี้ยงน้ำชาธรรมดาธรรมดามากกว่า เขาคนนี้คือหุยวิชั่นไฟด้วย
あなたもそうだろう、フリーナ殿。
คุณเองก็คิดเหมือนกันใช่ไหมล่ะคุณฟูริน่า อเลชิโน อันดับที่สี่ของฟาทุย <laughs> The Knave อันดับที่สี่ของ The Eleven Harbinger แห่งฟาทุย อาเลคิโน อาเลคิโน
あ
เอาแล้ว เอาแล้ว เทพน้ำกู
フリーナ殿。
ท่านฟูริน่า
あ、う、
เออ อะไรอ่ะ
うん、そうそう、
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
君の言う通り。
เป็นอย่างที่เจ้าพูดนั่นแหละ
ただのお茶会だよ。
งานเลี้ยงน้ำชานั่นแหละ
そうだ、今日のためにお菓子まで持ってきてくれるなんて
ต้องขอขอบคุณขนมที่เจ้ามาด้วยนะ
感謝しないとね。
ดูเลิศรสมากเลยทีเดียว
とても美味しそうだ。実はお茶会をより賑やかにするためにこの人を誘ったんだ。
อืม
ヌビレット殿、お会いできて光栄だ。
คุณนิเวเลตยินดีที่ได้เจอนะ
私はフォンテーヌ出身なのでね、
ฉันเกิดที่ฟอนเทน
紹介は結構。
คุณฟรีน่าไม่จำเป็นต้องแนะนำผู้พิพากษาสูงสุดที่เคารพท่านนี้ฉันรู้จักหรอกนะ
尊き最高審判官であるあなたのことは、もちろん存じ上げているよ。
ごきげんよう。私もお会いできて何よりだ。
โอไฮโอโกไซมัสยินดีที่ได้รู้จัก
まずは、お二方にお礼を申し上げる。私は公務で忙しい時、フォンテーヌを離れることが多いのだが、ハウス・オブ・ハースの子供たちが大変世話になったと聞いた。
ทำไมมันไม่เหมือนกันใน teaser ที่มันออกมาเลยวะอีมันอีโมเดลแม่งขัดใจมากโมเดลทรงผมไงปั้นให้มันดีกว่านี้ได้ไหมให้มันเกมแห่งการ downgrade อะอันดับแรกต้องขอขอบคุณทั้งสองด้วยนะ ในงานที่ค่อนข้างยุ่งฉันเลยไม่ค่อยได้อยู่ฟอนเทนเท่าไหร่ ได้ยินมาว่าพวกคุณน่ะดูแลเด็กๆ ของบ้านแสนอบอุ่นเป็นอย่างดีเลยสินะ
う
<coughs> ยังไงจ๊ะ
おっと、何も
โอ้
我が子リネとリネットが
ฉันไม่ได้หมายถึงเรื่องที่เด็กน้อยของฉัน
無実の罪を課せられた件を言っているわけではないので、
หรือก็คือเลเน่กับลิเนตถูกกล่าวหาหรอกนะ
くれぐれも誤解なきよう。
อย่าเข้าใจผิดไปล่ะ
ハウス・オブ・ハースの子供はよく誤解されてしまう。
อุ้ยโดนปาดแล้วมึง เด็กๆจากบ้านแสนอบอุ่นมักจะถูกเข้าใจผิดได้ง่ายนะ
おそらくそれもファデュイの評判と関係することなのだろう。
คงเป็นเพราะชื่อเสียงเลื่องลือของฟาทุยนะมั้ง
これはどうしようもないことでもある。
มันก็เป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้นั่นแหละ
近年のフォンテーヌは情勢が安定し、民も豊かになった。
ฉันแค่จะสื่อว่า
子供たちも幸せに暮らせている。
ช่วงหลายปีมาเนี้ยสถานการณ์บ้านเมืองของฟอนเทนน่ะค่อนข้างมั่งคั่งมั่งมั่งคงนะเปลี่ยนคงจริงแล้ว ผู้คนมีกินมีใช้เด็กๆก็เลยมีชีวิตที่ดีน่ะ
この現状は何よりも大切にすべきものだ。
ช่างเป็นสถานการณ์
壊そうとする者などいるはずがない。
ที่ควรค่าแก่การทนุถนอมจริงๆเลย คงไม่มีใครอยากทำลายความสงบสุขเช่นนี้หรอก
タルタリア殿の件で来られたのであろう。
คงคงจะมาเพราะเรื่องของชายสินะครับ
うん。どうやら日々多忙な最高審判官のヌビレット殿はこのような社交辞令よりも、
ดูท่าผู้พิพากษาสูงสุดที่งานยุ่งอย่างคุณเนเวเลตเนี่ย
いち早く本題に切り込むことの方がお好きのようだ。
จะไม่ชื่นชอบการพูดคุยทางการทูตพวกนี้ และหวังว่าพวกเราจะเข้าตรงประเด็นเลยสินะ
そちらの言う通り、
ถูกอย่างที่คุณพูด
公使の状況を明らかにすることも
การทำความเข้าใจกับสถานการณ์ของชาย
確かにこの度の目的の一つだ。
เป็นหนึ่งในจุดประสงค์การมาของฉันในครั้งนี้
同じスネージナヤの外交使節として、
ในฐานะทูตของสเนชนายาและผู้บริหารของฟาทุยเหมือนกัน
そしてファデュイの執行官として、
ฉันกับชาย
私は公使の同僚ということになる。
มีความสัมพันธ์แบบเพื่อนร่วมงานมาโดยตลอด
ことがフォンテーヌで起こった以上、
ไม่ว่าจะเกิดเรื่องใดที่ขึ้นในฟอนเทน
我々は互いの代理人として
พวกเราก็ควรจะออกตัวมาจัดการปัญหา
問題を解決しなければならない。
โดยการเป็นทนายของกันและกัน
私は代理人として
ในฐานะทนาย
公使の身柄をスネージナヤに引き渡すことを要求する。
ตอนนี้ฉันอยากจะขอยื่นเรื่องให้ส่งตัวชาย แก่ทางสเนชนายา
彼の身に起こった出来事については、
พวกเรามีหน้าที่ต้องจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้นกับเขา
我々もフォンテーヌと共同で処理する責任がある。
ร่วมกับฟอนเทน
代理人のルールが適用されるのは、判決が執行される前のみだ。現在判決は執行済みであり、我々は解決済みと判断している。
กฎของทนายใช้ได้แค่ก่อนที่จะทำการพิพากษานะครับ
申し訳ないが、君の要求には応えられない。
และตอนนี้การพิพากษาได้เสร็จสิ้นไปแล้วพวกเรามองว่าคดีถูกปิดลงเรียบร้อย ต้องขออนุญาตปฏิเสธคำขอของฝั่งคุณด้วยนะ
ここまでストレートに断られるとは。
ปฏิเสธโดยตรงเลยสินะ
いいだろう。
ก็ได้
フォンテーヌの法廷における
ฉันเคารพกฎทุกข้อของศาลฟอนเทน
全てのルールを尊重しよう。最高審判官である
เช่นเดียวกันกับที่เคารพผู้พิพากษาสูงสุดอย่างคุณ
あなたを尊重するのと同じくね。では、一歩引いてみるとしたらどうだろう。
งั้นถ้าเกิดว่าฉันยอมถอยก้าวหนึ่งล่ะ
公使の身柄を引き渡してもらう必要はない。ただ、メロピデ要塞に入り、彼に会って状況を確認させていただきたい。
พวกคุณไม่ต้องส่งตัวชายให้พวกเรา ขอแค่เข้าไปพบและยืนยันสถานการณ์ของชายในป้อมปราการเมโรไพเถื่อนเท่านั้น
まさか、
คุณคงโอ้ยเหี้ยไวมาก
それすら叶えられないとはおっしゃるまい、
คุณคงไม่ได้คิดจะปฏิเสธ
フリーナ殿。
กระทั่งคำขอเล็กๆน้อยๆแบบนี้ใช่ไหมคุณฟูริน่า
えーと、そ、それは。
เออคือ คือว่า
メロピデ要塞はかねてより
ป้อมปราการเมโรไพอยู่ในการปกครองของตัวเองมาโดยตลอด
自治状態にあり、我々でさえ干渉できないのだ。
แม้แต่ทางเราก็ไม่สามารถเข้าแทรกแซงได้
当然ながら外交問題も口実にはなり得ない。
ปัญหาทางการทูตก็ไม่ใช่ข้ออ้างที่ใช้ได้เช่นกันนะ
どうしてもあの執行官の状況を確認する必要があるとおっしゃるなら、
ถ้าไม่ว่ายังไงคุณก็อยากจะยืนยัน
私から一つ提案しよう。
คุณก็อยากจะยืนยันสถานการณ์ของผู้บริหารท่านนั้น ฉันก็มีข้อเสนออยู่อย่างหนึ่ง ไอ้
もう召使いが出てきたのか？
เดอะเนฟปรากฏตัวเร็วขนาดนี้เลยเหรอ
そういや確かにリネも前に言ってたな。
แต่ก่อนหน้านี้เคยได้ยินเรื่องลีเน่บอกว่าท่านพ่อจะกลับมาแล้วนี่นะ
お父様がそろそろ帰ってくるって。
เดอะเนฟคือท่านพ่อเหรอ
あの時はまだリネがハウス・オブ・ハースのやつだなんて知らなかったから、そんな情報無視しちゃってたぞ。
ตอนนั้นพวกเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าลีเน่เป็นคนของบ้านแสนอบอุ่นอ่ะ ก็เลยมองข้ามข้อมูลนี้ไป คุณต้องระวังนะนิวเลต
ああ、
อ่ะ
忠告に感謝しよう。
ขอบคุณคำเตือนของคุณนะ
それについては私も身に染みて承知している。
ฉันเองก็รู้ดีถึงเรื่องนี้เหมือนกันอ่ะ
それから気づいたことがある。
ฉันสังเกตเห็นด้วยว่า
こと召使いに関する問題において、
ต่อหน้าคำถามของเดอะเนฟแล้ว
フリーナの挙動が
การแสดงออกของฟูริน่าดูดูแปลกๆ
いささか不自然。
ไม่ค่อยเป็นธรรมชาติเท่าไหร่
あ、もしかしてフリーナは召使いに脅されてるのか？
หรือว่าฟูริน่าจะถูกเดอะเนฟข่มขู่
もしそうなら、
ถ้าเป็นอย่างนั้น
私に説明しない理由はないはず。まして、召使いは一体どのようにして神の弱みを握ったというのだ。
อืม เดอะเนฟใช้วิธีอะไรในการคว้าจุดอ่อนเทพเจ้าไว้วะ ทำไมฟูริน่าถึงยอมอ่ะ
うーん、じゃあ違うか。
อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะ
確かにフリーナはいつもちょっと変だけど、それでも一応神
ถึงฟูริน่าจะดูแปลกๆอ่ะ แต่อย่างน้อยก็เป็นเทพเจ้านี่นะ
なわけだし。
実はこの件について、
อันที่จริงเรื่องนี้ยังมีอีกจุดหนึ่งที่ค่อนข้างรับมือยากนะ
もう一つ厄介な点がある。メロピデ要塞内から届いた情報によれば、
ทางป้อมปราการเมโลไพส่งข่าวมาบอกว่า
タルタリア殿は少し前に突然失踪したそうだ。
ก่อนหน้านี้ไม่นานชายได้หายตัวไปอย่างเป็นปริศนา หรือว่าจะหายตัวไป
失踪に関する詳細は未だに分かっていない。
หรือว่าจะหนี ตอนนี้ยังไม่รู้สาเหตุที่แน่ชัดหรอกนะ
すでに逃げた可能性も排除はできないな。
อาจจะมีความเป็นได้ที่เขาหลบหนีไปเอง
だが、メロピデ要塞以外の場所において、
แต่นอกป้อมปราการเมโลไพ
彼に関する目撃情報は一切ない。
ก็ไม่มีรายงานการพบเห็นของเขาเหมือนกันนะ
メロピデ要塞には見張りがいる上、内部システムも整っている。
ป้อมปราการเมโลไพมีผู้คุมโดยเฉพาะ
特殊な場所だということもあり、
ระบบภายในสมบูรณ์แบบ
このようなことが起こるはずもないのだが、
ลักษณะทางภูมิประเทศก็ค่อนข้างพิเศษ
おそらく、
เรื่องแบบนี้
タルタリア殿の失踪には
ไม่ควรเกิดขึ้นถึงจะถูก
何か裏があるはずだ。
เกรงว่าหากการหายตัวไปของชายเนี่ยจะมีเบื้องลึกเบื้องหลังนะ
彼は君たちの知り合いだからな。司法的な義務を考慮して、この情報を君たちに共有した。
ฉันยินยอมบอกข้อมูลเหล่านี้พวกคุณก็ด้วยหน้าที่ของกฎหมาย แล้วก็คำนึงถึงว่าพวกคุณเป็นคนสนิทของชาย
じゃあ、さっき言ってたオイラたちに任せたいことって。
แล้วเมื่อกี้ที่บอกว่ามีเรื่องอยากให้ไหว้วานนี่คือ
ああ。メロピデ要塞へ行き、タルタリア殿が失踪した原因を調査してもらいたい。
ฉันอยากให้พวกคุณไปตรวจสอบสาเหตุการหายตัวไปของชายในป้อมปราการเมโรไพต์
これこそがあの時、
นี่ก็เป็นข้อเสนอที่ฉันให้เดอะเนฟเข้าไปตอนนั้น
召使いに提案したことなのだ。彼女を介入させない代わりに、
เพื่อทดแทนการที่เขาไม่สามารถเข้าไปได้ด้วยตัวเอง
他の人員にタルタリア殿の状況を調べさせ、
ฉันจะส่งคนไปสืบสถานการณ์ของชาย
詳細な報告を提示すると。
และส่งรายงานอย่างละเอียดแก่ทูต
召使いは不満そうではあったが、とりあえずはこの提案に従ってくれるようだ。
เขาดูไม่ค่อยพอใจกับข้อเสนอของฉันเท่าไหร่อ่ะ
彼女曰く、
แต่เขาก็เลือก
話は報告が出てからだ
ที่จะยอมรับข้อเสนอนี้เป็นการชั่วคราวนะ
ということらしい。
สิ่งที่เขาบอกก็คือเอาไว้คุยกันอีกทีหลังจากได้รับรายงานแล้วนะ
つまり、少なくとも時間稼ぎはできたってことだよな。
หมายความว่าอย่างน้อยก็ถ่วงเวลาได้นิดหน่อยเหรอ ทำไมเราต้องไปอ่ะ
まず、
อันดับแรก
君たちはあの執行官とは
พวกเธอกับผู้บริหารคนนั้นนับว่าเป็นที่รู้จักกัน
長い付き合いだという前提がある。君たちにしか見つけられない何かがあるかもしれない。
อืม หน้างานตรงนั้นอาจจะมีเบาะแสที่มีแต่พวกคุณเท่านั้นที่สังเกตเห็น
そして次に、
อีกอย่าง
メロピデ要塞の特殊性も理由の一つだ。
เพราะคำนึงถึงความพิเศษของป้อมปราการเมโรไพต์อะ
メロピデ要塞ってただのフォンテーヌの監獄じゃない
ป้อมปราการเมโรไพต์ไม่ใช่คุกของฟอนเทนเหรอ
のか？
そうずさんな定義をすることはできない。メロピデ要塞はフォンテーヌの司法システムには属しておらず、
จะจำกัดความหยาบๆแบบนั้นก็ไม่ได้นะ
かねてより自治という形で存在していたのだ。
ป้อมปราการเมโรไพต์นะไม่ได้อยู่ในกระบวนการทางกฎหมายของฟอนเทน ที่นั่นนะอยู่ในฐานะปกครองตัวเองมาโดยตลอดโดยตลอด
もともとフォンテーヌでは、
เพราะว่าฟอนเทนในยุคแรกเริ่มนั้นน่ะ
罪人への処罰は拘禁ではなく追放だった。
โทษของผู้กระทำความผิดคือการถูกเนรเทศ
そして現在においても、処罰にはその習わしが引き継がれている。
ไม่ใช่ถูกคุมขัง ปัจจุบันนี้โทษของอาชญากรก็ยังคงความหมายของเนรเทศเอาไว้
つまり、メロピデ要塞は一見監獄に見えるが、その本質は追放された罪人たちが集う場所であると定義するべきだ。
ป้อมปราการเมโรไพต์ดูเหมือนคุกก็จริงนะ แต่เนื้อแท้น่ะเป็นสถานที่รวบรวมผู้ถูกเนรเทศล่ะ
我々が行うのは、監視のために看守を送り、治安維持の協力をする、
พวกเราจะส่งผู้คุมไปเฝ้าระวัง
それだけだ。
และช่วยรักษาความปลอดภัยเท่านั้น
他の一切について深入りする権利はない。
ส่วนเรื่องอื่นพวกเราไม่มีสิทธิ์เข้าไปยุ่งนะ
実は私も、あそこの管理者とは少々個人的な付き合いがあるのだが、どのような立場であろうと関係なく、私も法廷も調査に直接介入する権利はない。
แม้ว่าฉันจะรู้จักกับผู้ดูแลที่นั่นเป็นการส่วนตัว แต่ไม่ว่าจะอยู่ยืนอยู่จุดไหน ฉันกับศาลพิพากษาไม่ว่าจะยืนอยู่จุดไหน ฉันกับศาลพิพากษาก็ไม่มีสิทธิ์เข้าไปตรวจสอบโดยตรงอยู่ดี
だからオイラたちみたいな第三者にこっそり調べさせたいんだな。
มีหน้าทำไมให้พวกเราเข้าไปต่อตรวจสอบแบบลับ
いかにも。
ๆ ใช่
君たちに偽の罪状を用意するので、
ฉันจะตั้งข้อหาปลอมให้กับพวกคุณ
密かに調査してきてほしい。
จากนั้นก็ขอให้พวกคุณแอบตรวจสอบภายใน
そうすれば、不要なトラブルをかなり回避できるはずだ。
แบบนี้คงตัดเรื่องยุ่งยากที่ไม่จำเป็นออกไปได้เลย
というわけなのだが、
ถ้างั้น
二人とも、私の願いに応じてくれるだろうか。
ทั้งสองท่านยินดีจะรับคำขอไหม มาดิคุณอยู่ตก
おう、確かにどう考えたってオイラたちが一番適任だよな。
ไม่ว่าจะคิดยังไงพวกเราก็เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดนะ
よし、しょうがないからこの件引き受けてやるぜ。
งั้นก็ได้ พวกเราจะก้ำกลืนฝืนทนรับงานนี้ก็แล้วกัน
心から感謝する。
ขอบคุณทั้งสองนะครับ
この件は、フォンテーヌの情勢にとっても至極重要なことだ。
เรื่องนี้สำคัญกับสถานการณ์ของฟอนเทนนะ
それから、どうかこたびの行動に関しては、くれぐれも内密に頼む。
อีกอย่างฉันก็ต้องขอให้ทั้งสองคนเก็บปฏิบัติการครั้งนี้ไว้เป็นความลับ
準備ができたら、
เอาไว้เตรียมตัวพร้อมเมื่อไหร่
エリニュス島のメロピデ要塞の入り口で落ち合おう。
พวกคุณค่อยมาหาที่เอ่อที่ทางเข้าป้อมปราการ
君たちを中へ送り込むための人員を手配している。
เมโลไพบนเกาะเอเนียส เดี๋ยวฉันจัดการส่งพวกคุณเอง
準備って、うーん、
เตรียมตัว
何をしたらいいんだ？
ต้องติต้องเตรียมอะไรไปบ้างเนี่ย
食事や入浴といったことをするといい。メロピデ要塞の生活環境は、
บางทีคุณอาจจะอยากไปกินข้าวดีๆสักมื้อ
外とは比べ物にならないはずだ。
หรือว่าอาบน้ำล้างตัวสักหน่อยอ่ะ คุณภาพชีวิตในป้อมปราการเมโลไพเนี่ยคงสู้ข้างนอกไม่ได้หรอก
そっか、罪状は偽物でも監獄に入るのは本当のことなんだもんな。
อืม ถึงข้อกล่าวหาจะเป็นของปลอม แต่เรื่องต้องเข้าคุกกับของจริง
その、今さら後悔しても遅いわな。
<laughs> คือ เสียใจที่หลังทันไหมอ่ะ ยอมรับชะตากรรมอภัยมอน
どうか安心してほしい。
พวกคุณวางใจเหอะ
こたびの行動は、君たち二人の時間と
ถึงยังไงปฏิบัติการครั้งนี้ก็เป็นการแลกข้อมูลด้วยเวลา
生活の質を犠牲に情報を得るというもの。
และคุณภาพของชีวิตของท่านทั้งสองนะ
どのような結果になろうと、
ไม่ว่าผลลัพธ์
すべて終わった後には、
จะเป็นยังไง
法を担う後人の基準、
หลังจากนี้ทางเราจะมอบค่าชดเชยที่สมน้ำสมเนื้อ
それも最高レベルのものに準じて、
ด้วยมาตรฐานสูงสุดของเจ้าหน้าที่ด้านกฎหมายให้พวกคุณอย่างแน่นอน
相応の手当を二人に渡すつもりだ。
よし、そうこなくっちゃな。旅人、最高にうまいもんを食べに行こうぜ。いっかげつはうまいもんを想像するのが嫌になるってくらい食べてやる。もちろんお前のあがりだな。
อืม รีบไปกินอาหารที่ดีที่สุดสักมื้อ เอาพุงกลางเลย
行くのか。
เธอเลี้ยง กูเลี้ยง
ついでにこのケーキを持っていくといい。
กูประจำแหละ
個人的な謝礼だ。
แล้วก็ไม่ขอเงินในชาย
ไอ้ชายติดคุก
ไปเคาะประตูคุก
โอ้
ขอยืมเงินหน่อยสองสามล้านโมรา
โอ้ยไม่ใช่ยืมเยอะจัง ไปแล้วเหรอ งั้นเอาเค้กไปด้วยดี ถือว่าเป็นคำขอบคุณแล้วกันนะ
จมน้ำประกันตายหาไปแล้วมั้ง
ไหนอะเค้ก
どうか遠慮せず。
ไม่ต้องเกรงใจเรื่องเค้กกินตามสบายเลย
どうか遠慮せず。この。
เปล่าไม่ใช่หรอก กูไม่เห็นเค้กไง มึงบอกมึงให้เค้กกูไหนอะเค้ก
อยู่ในอาหารนะเปล่า
ไม่เห็นจะมีเลย
ในอาหารเปล่า
เอาไปว่าช่างมันเถอะ
しいざ。
อือหือ ไป ออกจากโรงอุปรากร ไป
ฮะ
แบ่ง part ไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ก่อนที่คนอัด ก่อนที่คนพากย์จะง่วงนะคะ จะน็อกเครื่องแล้วค่ะ ฮึบ เออ โอเค งั้นไม่เบรก เบรกเท่านี้ก่อน ไม่ไหว โอเค ไปครับคุณผู้ชม